สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาตัว Deepal แอล เซเว่น เนี่ยไปเที่ยวไหนกัน
อ่า เราไปวัดโบสถ์กันไหม
อ่ะ วัดโบสถ์ที่สามโคกนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะได้ไปกัน
ที่มีพระองค์ใหญ่ๆ เราไปมูกันบ้างเรา
พี่ต้นกับพี่ต้อมเขาไปมูแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบ้างเนาะ
ใช่ ได้ เราไปกับรุ่นไหนวันนี้
ไว้ไปกับ Deepal แอล โอ เซเว่น นะ
ได้เลยไปพร้อม
เดี๋ยวเราไปกันประมาณกี่กิโลนะจากโชว์รูมเรา
ประมาณ
ก็ไม่ไกลมาก ยังไงก็
สามสิบสามสิบสี่สิบโล
สามสิบสามสิบสี่สิบกิโลเราก็จะพาเที่ยวในปทุมเนาะ
ใช่
โอเคไปค่ะ
เราก็จะไปมูตามเขาแหละ
แล้วเราก็ไปกันได้เลย
จ้ะ
ตอนนี้แบตเรามี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากัน เราใช้แผนที่นำทางแล้วกันเนาะ แล้วเรามาที่ตรงนี้ วัดโบสถ์ใช่ไหม
ใช่
นี่เนาะ โอเค สามโคก ตัวนี้เราก็จะมีแมปให้นะคะ เป็นแมปที่ติดมากับตัวรถเลย เราตั้งค่าเสร็จแล้ว แล้วก็ ไปได้เลยจ้า
ไป ตอนนี้แบตเรามีกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราดูว่าเราจะใช้ถึงวัดโบสถ์กี่เปอร์เซ็นต์
โอเค ได้
ไปมูกันให้สุดจ้ะ
ได้ ไปเลย
ไปเลยจ้ะ
การขับรถรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างอะ
โอเคนะ เพราะปกติชอบเป็น เอส ยู วี อยู่แล้ว แต่พอมาขับตัวนี้มันก็แบบว่ามันไม่โค้งเข้าอ่ะ มันนิ่งๆเงียบๆดี
มันขับง่ายใช่ไหม
ใช่แล้วมันก็สายสายป่านนะ โอเค
อืม
เราก็จะแบบเร่งแซงได้ทันใจ แล้วมันคล่องตัวดีนะ ตัวนี้
นี่ตรงนี้มีที่ชาร์จด้วยนี่เอาโทรศัพท์ชาร์จหน่อย
แบตหมดแล้วจ้า
ลองชาร์จหน่อย ใช่แบตหมดอุ้ยชาร์จได้ด้วยอ่ะ
ก็มันมีชาร์จชาร์จสี่สิบวัตต์ไง
อ๋อ โอ้ย
Cool box
อ๋อที่ใส่ของลึกด้วยอ่ะ
เปิดได้นะ เราเปิดปิดได้ในนั้น
อืม
เพราะว่าสมมติว่าเรามีเครื่องดื่มกระป๋องเย็นๆ เราใส่ไว้
อืม
มันก็จะคงอุณหภูมิไว้ประมาณนึง แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่า โอ้ มันจะเย็นเป็นตู้เย็นเลย มันจะเป็น cool box
อืม ข้างหน้าจอมองเห็นไอ้นี่ด้วยถนน
ก็ตัวนี้เรามี
กิโลด้วย
เรามีอยู่ในแพ็กเกจที่ให้มาอยู่แล้วของทาง Deepal อยู่แล้วก็คือเรามี จี พี เอส ฟรีให้เดือนละสองกิก
อืม หลังคาเป็นกระจกด้วยนี่
แต่ว่าหลังคากระจกตัวนี้ตัว L พิเศษตรงที่ว่า เขาเคลือบสารกัน ยู วี มาอยู่แล้ว
มันก็ไม่ร้อนนะ
เฮ้ยเรื่องนี้ใช่ไหมเธอชวนฉันคุย
ใช่เลี้ยวนี้เลี้ยวนี้เลี้ยวนี้จ้ะ
ฉันยิ่งเป็นคนหลงทางอยู่นะ
กระจกก็ไม่ร้อนอ่ะเออนั่งสบายอ่ะ
ใช่ ก็เลี้ยวไหนต่อเนี่ยอ่า
เดี๋ยวเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้า
แผนที่ไม่ดีถามเพื่อนทำไม ไม่เข้าใจ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกัน อันนี้แผนที่มันบอกละเอียดนะ บอกถึงขนาดว่าตรงไหนมี สัญลักษณ์ตรงไหน ตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นเขตโรงเรียน เมื่อกี้มันขึ้นแจ้งเตือนมาด้วยแหละ แต่เราจับภาพไม่ทัน
เขาจะเตือนให้เราขับช้าๆใช่ไหมแบบมีโรงเรียนอยู่ใกล้
ใช่ตามสัญลักษณ์ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบ real time
ๆอืม
real time เลยว่าเราจะไปที่ไหนต้อง
เขตชุมชนเลย
ใช่ใช่หรือว่าถ้าตรงนี้ไฟจะหมดอ่ะเราก็มากดดูได้นะ มันจะขึ้นให้สถานีชาร์จที่เป็นรูปปั๊มน้ำมันอ่ะ มันจะขึ้นสถานีชาร์จว่าตรงไหน ตรงไหน
จุดชาร์จใกล้เราใช่ไหม
เรากด ใช่แล้วกดแล้วเราก็ไปชาร์จได้เลย ถ้าเราไม่ได้ใช้ในแอป PlugShare นะที่เรามีให้โหลดอ่ะ เราก็สามารถดูจากตรงนี้ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันเสริมมาให้ ก็หาอันนี้ได้เลย ก็สะดวกสบายใช่
สะดวกสบาย
นี่ก็จะบอก
ลูกเล่นเยอะเนอะ
เยอะใช้หมดไหม
ใช้ไม่หมด
จะมีหน้าจอทั้งหมดแสดงผลคือหน้าจอกลาง หน้าปัดแล้วก็จอ Head Up Display นะ ในหน้าจอกลางนี่ก็จะแสดงทุกอย่างเลย จะย้ายมาซึ่งจะแตกต่างกับตัว S ถ้าตัว S หน้าจอกลางเขาจะไม่มีเนาะ มันก็จะไม่ขึ้น พวกค่าลมยาง หรือว่าเป็นแผนที่เขาก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ด้วย ส่วนรูปตรงกลางเนี่ยเห็นไหม
อืม อืม
เนี่ยมันเจ๋งตรงเนี้ย ข้างหน้าข้างๆเป็นสิบล้อมันก็ขึ้นว่าเป็นสิบล้อเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็ขึ้นว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ซึ่งอันอื่นอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อาจจะแบบว่า
ไม่บอกไม่แจ้งใช่ไหม
เป็นรูปรถธรรมดา
เออ
เป็นรูปรถธรรมดา
วันนี้เป็นรูปรถสิบล้อเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าอันนี้มันจะขึ้นเลย ถ้าเป็นคนก็จะเป็นรูปคนขึ้นมานิดนึง
อืม เออ ดีอ่ะบอกหมดเลยน่าใช้มาก
แต่อันนี้ไม่ชอบจอ Head Up Display ก็เลยปิดไว้ ปิดได้
อ๋อปิดได้ ขับตรงไปเลย
ใช่ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยคือการจราจรก็คือค่อนข้างแน่นหน่อยแต่ไม่ถึงขนาดติด แผนที่ก็จะเป็น real time เหมือนกับแผนที่ใน Google Map เลยคล้ายๆกัน
อืม
อันนี้ก็จะเหมือน ช่วงแยกพอมีรถอยู่ระดับประมาณนึงก็จะมี ยานเตือนให้ระวังให้ช้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเธอถามแต่คนขับอ่ะฉันถามว่าคนนั่งเป็นไงบ้างข้างหลัง
โหยข้างหลังกว้างมากนั่งสบายมากเลย มีแบบสบายแขนขาฉันยืดได้เต็มที่เลยข้างหลังมีปรับแอร์เองได้ด้วยอ่ะ
แยกอิสระซ้ายขวาเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลือกเองได้
หลังคาหลังคา glass roof ก็ไม่ร้อน ใครบอกหลังคา glass
หลังคาก็ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อน
นั่งสบาย
A few moments later.
เฮ้ยทำไมมันหลุดจาก map อ่ะ
ก็หลงมาตั้งนานแล้วอ่ะก็ใส่แว่นดำมา
แอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำ
สาหลบสายตา เดี๋ยวกลับรถใหม่แล้วกันนะ ไม่เป็นไรเราไฟฟ้าประหยัดอยู่แล้ว ไป อันนี้ทางไปวัดนี่ดูเป็นธรรมชาติเลยนะ
แล้วเปิดกระจกดูสิ
นี่กระจกไร้ขอบของเรา
กระจกไร้ขอบ
เดี๋ยวเปิดระบบด้วย Adaptive Cruise Control ขับตามคันหน้าไปด้วย
เพื่อความปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเส้นทางแบบเนี้ย มันจะมีแบบว่า คนที่เขาเป็นชาวบ้านอ่ะ เขาก็จะขับมาแบบว่าไม่สนกฎใดๆทั้งสิ้นมอเตอร์ไซค์โผล่มาก็มาพุ่งเลยอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็จะช่วยได้ในระดับ
ประโยชน์เยอะมากเลยนะเนี่ย
มัน
การขับขี่ดีมาก
มันเรียกว่าระบบความปลอดภัยดีกว่า ที่ค่อนข้างครบให้มาอยู่ในตัวนี้ราคานี้
เออ
ซึ่งถ้าเกิดเราจะไปหาทั้งดีไซน์ ทั้งฟังก์ชันอะไรแบบนี้มันน่าจะ
ครบนี่ยากเนาะ
มันน่าจะสองล้านขึ้น
แต่มันมี ไม่แต่มันมีที่เราไง L O เจ็ด
ต้องมาลอง
ใช่
ต้องมาลองอยากให้ลอง อันนี้เปิด Adaptive ตามคันหน้า
อุ้ยเธอ
หรือเปล่า เออฉันเลยวัดหรือเปล่า
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าได้ข้างหน้าได้
<laughs> ก็ตาม map แบบตาม
นี่ข้างหน้าใช่
map แบบนี้นะ
อ่าใช่ตาม map ตาม map map เสถียรอยู่ แต่เธอใส่แว่นดำเธอไม่มองทางไงเธอก็เลยหลง
เธออย่ามาโทษฉันหลงมาแล้วทีนึง
<laughs> เรามาถึงวัดโบสถ์กันแล้วนะคะ
ใช่ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยเราเปิดแอปหนึ่งคือแอป PlugShare เราก็เลยมาค้นพบว่าที่เนี่ยมีจุดชาร์จ อี วี ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถ้าจะมายังไงไม่ต้องกังวล
มาที่วัดเนี้ยไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวนี้มีจุดชาร์จไฟรองรับหลายที่อย่างวัดนี้มีเก้าจุด
อ่า ค่ะ เดี๋ยวเรามา มีเก้าจุด มีเก้าจุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นหัวชาร์จแบบไหน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องไปแย่งกับใครด้วย
อ่ะ ตัวนี้จะมีหัวชาร์จแบบไหน ตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆ
นี่
emergency charge อะค่ะ เราพกติดรถมาเรา
เราเสียบชาร์จนะคะเราก็ทำตามขั้นตอนของเขา
ฉุกเฉินได้เลย ขั้นขั้นตอนของเขาก็คือมีสแกน คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code เลือกจำนวนเติมที่ต้องการอ่าใส่กรอกทุกอย่าง
ที่ต้องการชาร์จ กรอกเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ทำตามขั้นตอนของเขาได้เลย
ค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นอันใหม่ของการไฟฟ้า
การไฟฟ้า
ที่จะมาติดให้กับทางวัด
ทีนี้เราไม่ต้องกลัวแล้ว เราจะไปไหน
ใช่
มีจุดชาร์จไฟรองรับทุกที่แล้ว
ไม่ไม่ต้องห่วงแล้วนอกจากแอปพลิเคชันที่มีอ่าของของทั่วไปอ่ะเราก็เบื้องต้นอยากแนะนำให้ให้ใช้
ใช่ อืม
PlugShare นะคะ จะเป็น guideline ในการเดินทางได้ อันนี้เราก็หาเจอใน PlugShare นอกก่อนที่เราจะมาถึง
ใช่ ใช่
เราก็เลยมาเจอตรงนี้ แต่ว่าวันนี้แบตเราเหลือๆค่ะ เราไม่ต้องชาร์จ
เหลือๆค่ะ
วันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเที่ยววัดต่อข้างในต่อเนาะโอเคจ้ะ
พอค่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาถึงวัดโบสถ์กันแล้วสามโคก
ฝั่งนู้นหลวงพ่ออะไรคะ
หลวงพ่อโต
อ่าอันนี้
แล้วก็หลวงพ่อโสธรค่ะ
โสธร
เราจะมามูกันนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมข้างในแล้วกันนะคะ ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
แล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงพ่อเหลือที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสักการะบูชากัน
วันนี้มูกันเต็มที่เลยนะ นี่เราก็เดินไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ หลวงพ่อเหลือจะอยู่ด้านหน้า
มาเจอกันอีกแล้ว
เมื่อกี้ก็วัดโบสถ์ไม่ใช่เหรอ
วัดโบสถ์สู่วัดโบสถ์
จ้า
อันนี้ก็วัดโบสถ์
ใช่ แต่คนละหลวงพ่อ
วันนี้เราเรามูเรามู
อันนั้นหลวงพ่ออะไรคะ
หลวงปู่เทียน
หลวงปู่เทียน
อ่า แล้วอันนี้นะคะพ่อ
หลวงพ่อเหลือ
ทำไมทำไม
มีประวัติไหมคะมีประวัติ
รู้ไหมทำไมเขาถึงบอกว่าหลวงพ่อเหลือ
เพราะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตามจริงมีหลวงพ่ออยู่สามองค์แต่ถูกโจรกรรมไปสองก็เลย
ก็เลย
เหลือองค์เดียวก็เลยหลวงพ่อเหลือ
เหลือ มีองค์เดียวใช่
ถ้างั้นเราไปไหว้กัน
ป่ะ
คนลุก ค่ะ ตอนนี้เราไหว้หลวงพ่อเหลือเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวต่อไป
เดี๋ยวเราจะไปหลวงพ่อโสธรต่อทางด้านโน้นเลยนะคะ
หลวงพ่อโสธรและหลวงพ่อโตกัน
อ่ะโอเคไปได้เลยจ้ะ
ค่ะ วันนี้เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ เรามามูเรามาทำบุญ แล้วก็มาเล่นกิจกรรมกัน
ใช่วันนี้เรามา มาวัดโบสถ์ที่สามโคกเนี่ยเราได้ทั้งสองหลวงพ่อเลย
ใช่เอาหลักๆก่อนหลวงพ่อเหลือ หลวงพ่อโต แล้วก็หลวงพ่อโสธร เราสายมู
อ่า
เราสายมู
ใช่ วันนี้เรามากับ l o เจ็ด นะคะเดี๋ยวเราถ้าเกิดรอบหน้านะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนไปกับรถคันไหนยังไงคอยติดตามกับของเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดเพจกดถูกใจกันนำมาเลยค่ะ Deepal Spac EV lamlukka นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวในอีกหลาย ๆ ที่กับ
ใช่ค่ะ
รถของ deepal ของเราค่ะ
เรามีกิจกรรมเยอะมากมายไงค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย